สวัสดีจ้าสายบุญวันนี้ไปไหนจ้า
วันนี้จะไปไหว้หลวงพ่อขาว วัด
วัดโขดทิม
โขดทิม
ซึ่งอยู่ในโบสถ์เก่า ซึ่งเขาว่าเป็นโบสถ์เก่า อายุ 500 กว่าปี 500-600 ปีครับผมเป็นวัดที่อยู่ใจกลางเมืองระยองอยู่ใกล้แค่นี้เองเราไม่ได้ไปสักทีนะครับผมวันนี้จะพาทุกท่านไปนะฮะกราบนมัสการทำบุญหลวงพ่อขาววัดโขดทิมกันวัด โบสถ์เก่ากันนะครับผมอนุโมทนาบุญไปด้วยกันครับทำบุญไปด้วยกันครับ สาธุครับออกเดินทางตอนนี้อยู่แยก PMY ระยองจ้า วัดโขดทิมธารามอำเภอเมืองจังหวัดระยอง วัดโขดทิม ครับ หลวงพ่อขาวไหว้พระขอพรครับผม นี่เลย กันแล้วจอดรถไว้แล้วก็ เดินเข้าไปได้เลยครับผม หลวงพ่อขาวไหว้พระขอพรครับโบสถ์เก่าด้านในครับผม ด้านใน โบสถ์เก่าอยู่ด้านโน้น มาภายใน โบสถ์เก่า ครับผมแล้วเดี๋ยวจุดแล้วก็เดี๋ยวข้ามไปไหว้ฝั่งนู้นครับ
สว่างนำพาชีวิต นำพาความเจริญรุ่งเรืองนำพาแสงสว่าง มาสู่ครอบครัวได้เด้อ
ภายในโบสถ์ นี่ โบสถ์อยู่นี่นะครับ นี่บรรยากาศโดยรอบครับผม เป็นของฝั่งตรงข้ามก็เป็น สวนสีเมืองระยองครับ จบไปแล้วครับ ภารกิจทำบุญวันนี้นะครับ ผม ไหว้หลวงพ่อขาวนะครับ วัดโขดทิมระยองนะครับ แล้วก็เป็นโบสถ์เก่าแก่นะครับเขาว่ากันว่า 500 กว่าปี 560 ปี นะครับ ผมญาติโยมก็มากันเรื่อยๆครับผม นะครับ ผมก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับ ก็มาบอกกล่าวทุกๆท่านเผื่อใครสนใจตามมาได้ครับ วัดโขดทิมนะครับ ระยองนะครับสำหรับ วันนี้นะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะฝากติดตามว่าต่อไปเราจะไปทำบุญที่ไหนอะไรยังไงกันนะครับ อนุโมทนาบุญครับ สาธุครับ อนุโมทนาสาธุครับ
โบสถ์ที่สภาพดีมาก
ถึงแม้จะเก่านะแต่ก็ยังดี
เป็นวัดเก่าแต่ว่า
ใช่
คงสภาพไว้ดีมาก
เข้าไปข้างในก็ร่มรื่นนะครับผม
ก็เดินเดินไป
อือฮึ
สภาพดี
อ่าฮะครับผม ครับผม โอเคครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ใครสนใจก็เรียนเชิญได้ครับ วัดโขดทิมหลวงปู่ขาวครับ อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านครับ สาธุ สาธุ